เดือนนี้ได้ชื่อว่าเป็นเดือนแสนหวานรับเทศกาลแห่งความรัก True You ได้เอาใจลูกค้า True ผู้ถือบัตร True Card ให้ได้รับความหวานอย่างท่วนทั่ว ด้วยการจัดเวิร์กช็อปทำเมนูพิเศษ Love Toast จากร้าน melt me chocolate ร้าน chocolate แฮนด์เมดสุด hip สไตล์ฮอกไกโด แห่งแรกใจกลางเมืองทองหล่อ ให้กับคู่รักลูกค้า True ที่ส่ง SMS มาร่วมสนุกตอบคำถามกับ True You และได้รับสิทธิ์ควงคนรู้ใจอีกหนึ่งคน เข้าร่วมกิจกรรมไปเมื่อวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองครับ
กิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็นความร่วมมือระหว่าง True แล้วก็ melt me ซึ่งเราจัดมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ครั้งนี้เป็นปีที่ 2 แล้วที่เราได้ร่วมมือกันนะคะเพื่อมอบความสุขให้กับลูกค้า ภายใต้โครงการกิจกรรมของ True You นะคะ ซึ่ง True You นี้เป็นกิจกรรมใหม่นะคะที่มอบความสุขให้กับลูกค้าสำหรับปีนี้ melt me เป็นเวิร์กช็อปแรกนะคะที่เราจัดทำกับลูกค้า True Card นะคะคือมีลูกค้า True Black Card และก็ True Red Card มีสิทธิ์เข้ามาร่วมนะคะทั้งหมดด้วยกันนะคะ10 คู่ ซึ่งใน 10 คู่สามารถทำพาคนรู้ใจอะค่ะไม่ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนนะคะหรือว่าเป็นแฟนที่เรารักนะคะมาร่วมมือทำกิจกรรมนะคะเพื่อมอบความสุขซึ่งกันและกันค่ะ
โดยงานนี้เชฟอิง หรือคุณอิง ภาสกรนาทีศรีภรรยาของคุณตัน ภาสกรนาที เจ้าของแบรนด์ melt me ได้ลงมาควบคุมหลักสูตร Love Toast ให้กับคู่รักทั้ง 8 คู่ มีทั้งคู่รัก คู่เพื่อน คู่แม่ลูก และคู่พ่อลูก แบบประกบตัวต่อตัวเลยทีเดียว ซึ่งไม่ใช่แค่ลงมือสอนด้วยตัวเองเท่านั้น เมนู Love Toast นี้ มาดามอิงลงมือเลือกมาทำในเวิร์กช็อปเองเลยนะครับ
วันนี้เมนูที่เราเลือกทำนะคะเป็น Volcano Toast หรือว่าในช่วง valentine เราจะเรียกว่า Toast Love มันเป็นเมนูสำหรับคู่รักนะคะซึ่งเวลามาที่ร้าน melt me แล้วเนี่ยจะต้องสั่งทานกันทุกคน เพราะว่าพอชั่นหนึ่งเนี่ยมันเหมาะสำหรับ สองคน โดยปกติเราก็จะเป็นคู่รักกัน หรือว่าเป็นเพื่อนคู่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่ทานกันสองคน แล้วก็คิดว่าเป็นช่วงของเดือนแห่งความรักเนี่ยก็ Love Toast เนี่ยก็เหมาะกับเป็นเมนูในประจำเดือนพอดีค่ะ ในเมนู Volcano Toast เนี่ยเราประกอบด้วยขนมปังแล้วก็ผลไม้ และสิ่งที่สำคัญก็คือไอศครีมนะคะ ซึ่งไอศครีมเนี่ยเราก็อาจจะเลือกได้เป็นไอศครีม chocolate หรือไอศครีมราสเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ไอศครีมที่เราชอบ ก็สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมค่ะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับลูกค้า True เองที่เข้ามาใช้บริการนะคะ ที่ เลือกซื้อ chocolate ฮอกไกโดนะคะในแพ็กเกจ Love Sweet Love นะคะ1กล่องก็จะได้รับเจลาโต้1ถ้วยสำหรับลูกค้า True โดยเฉพาะค่ะ
เล่นเอาความรักและความหวานอบอวลไปทั้งร้าน ก็เพราะบรรดาคู่รักเขาขมักเขม้นก้มหน้าก้มตาสรรสร้าง Love Toast กันอย่างน่ารักน่าเอ็นดู สวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่เราเน้นที่ความรัก ความใส่ใจที่บรรจุลงไปในเมนูนี้ต่างหาก ฝึกกันซะขนาดนี้ เชื่อว่าทั้ง 8 คู่ต้องได้เมนูสุดหวานไปเซอร์ไพรส์ valentine ปีนี้แน่นอน ส่วนกิจกรรมดีๆ แบบนี้ True Privilege เขามีให้ร่วมสนุกตลอดปี เข้าไปติดตามข่าวกิจกรรมได้ที่ www.true-u.com กันเลยนะครับ